ตอนที่ซื้อมานะคะ ก็ต้นนิดเดียว กระถางนิดเดียว 180 บาท อันนี้ตัดมายังเยอะกว่ากระถางที่ซื้อมาเลยนะคะ อันนี้คือไบเดน ดาวกระจายญี่ปุ่นหรือ ปีกนกไส้สีม่วงนะคะ นี่ก็คือขึ้นเต็มเลย มันต้องตัดออกไม่งั้นมันมีหนอนด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ มีผีเสื้อมาแล้ว เริ่มจะมีหนอนมาแล้วเนี่ยต้องตัดออก ตัดเพื่อให้แสงลงตรงนี้ด้วยนะคะ ขึ้นงามมากถ้าปลูกลงดินนะคะ คุ้มเลยค่ะ ข้างล่างนี้จะเป็นกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเขาจะไม่โต เพราะว่าโดนบังแสงหมดเลย พอลงดินแล้วโตไว ตรงนี้อากาศดีแดดดีด้วยนะคะ เขาก็ชอบ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะโล่งๆแล้ว เพราะไม่งั้นแมลงมากินเนี่ย ดอกไม้ก็จะมีหนอน มีแมลงมากินหมดเลย เพลี้ยด้วย เราไม่ได้ฉีดยานะ ถ้าแนะนำให้ปลูกก็ปลูกพันธุ์นี้แหละค่ะ ปีกนกไส้ไบเดนหรือดาวกระจายญี่ปุ่นนะคะ จะงามมาก แล้วก็นี่ก็จะมีหนอนเหมือนกัน จะเป็นหนอนแก้ว แพงพวยจะมีหนอนแก้ว และอันนี้เรียกว่าอะไรอะเนี่ยผีเสื้อมาเต็มเลยค่ะ เห็นไหม ผีเสื้อมาคือเขาจะมาวางไข่ แล้วก็จะมีหนอน เอาน้องแช่ไว้ก่อน เหี่ยวไวค่ะ ปักชำง่ายนะคะ ดอกก็โตช้านิดนึง แต่ถ้ากิ่งเนี่ยแช่น้ำหรือปักก็เกิดเลย